ร่อยไหมคะ
อุ้ยเบาๆ โอ้
เสียวดีจริงเลย
โอ้ ลืมกดถ่าย
ทางนี่สุดยอด โอ้พี่ตาขอโทษ
เอา พี่ชาติ ของพี่อ้อยโฟวิวสบายขึ้น
ต้องลุยขึ้น
น้องตื่น
น้องตื่นแล้วนี่จะว่าแม่ทำอะไรอยู่
อุ้ยโทษ
โอ้ยพี่อ้อยสุดยอดอ่ะโอ้ย โอ้พี่อ้อยเก่งมาก
รู้สึกว่าอยากนั่งข้างหลังกระทันหันทันทีทันใด
มันอยู่อีกอ่ะมันจะลงอีกทานนึงอ่ะ
โอ้ยเวียนหัว
มันจะมีอีกอ่ะหุ่นลงไป
หน่อยให้หนูลงหน่อยพี่อ้อยหนูอยากลงข้างหลังอ่ะ
ต้องเวยังสวยอ่ะ
ไม่เห็น
เพราะว่าเด็กโดน พอเราถามว่าไปโรงเรียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อเป็นครูเหรอครับว่ะ
ขอโทษครับ
พูดไทยได้ไหมเขาก็ลายอ่ะเห็นไหมเขาก็มีสีอะไรเข้ามาเรื่อยที่น่ารัก
สวัสดีค่ะ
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 เฮ้ยต่อแต่งชุดธรรมดามาก็ได้
ไม่ต้องมองเลยเข้าไปในอย่าง
ไปเลย
ไปยืนอยู่หน้ากันอย่าเพิ่งนั่งไป
โอ้ชุดนี้
น่ารักจัง
นู่น
อันนี้มาเต็มมากเลยพี่ฟ้า
ยืนหน้าจานโอ้ ไปอีกไปอีก อยากพยายาม เนี่ยนะอุ้ยคอ
ดูหน้าตาแปลกๆไหม หน้าแปลก
หน้าแปลก เข้ามาเลย
เป็นแล้วลูกร้องไห้ทำไมอ่ะ คนแย่สู้สิลูก
ไม่แย่หรอกมั้งถ้าแย่เขาคงไม่ร้อง
คนนี้หน้าแปลกหน้าแปลกหน้าแปลก
อ่ะ
มีแปลกหน้าด้วย หน้าแปลกหน้าแปลกหน้าแปลกใช่ไหม
คนถือกล้องก็หน้าแปลก โตสุดก็น้องคนสุดท้ายใช่ไหมคะ
ให้ไปนับแล้วกี่คน70 คน
ใช่ปะขอโทษนะคะ
ล่าชื่ออะไรเอลซ่า
เอลซ่าไหม
ไม่รู้อ่ะเขาให้มาก็หยิบมาใส่
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยเนาะ
ทางนี้
กินให้หมดนะ
นักเรียนใครไม่อิ่มก็เอาในชามที่อยู่ด้านหน้านักเรียนได้เลยนะ โอ้ยแค่เพาะไม่เห็นหรอ แค่เพาะปากบานแล้วอะ
โอ้ยกินเสร็จแล้วมาของถ่ายบินนะ
ไอ้เพาะปากบานแล้วอะ
ผู้ชายคนนั้นมันช่วยเช็คช่วยอะไรมันไม่
ไอ้หนู มากินแล้ว หนูเรียกป้าออกมากินด้วย กูเรียกขนาดนี้ก็ไม่รู้หรอกว่ามาหรือเปล่า
เอาอีกไหม
นักเรียนใครจะเติมก็เอาในชามนี้ได้เลยลูก เอาได้เลยเออ ตักไว้
เผ็ดพอเผ็ดไหมคะ
เอาตัวนี้ซ้อนไว้ตัวนี้ค่ะเอาจานนี้ซ้อน
ระวังนะ
ไม่กินเหรอ